สวัสดีครับทุกคน สวัสดีกาญจนบุรีครับ ผมก๊อฟวัยรุ่นบ้านแพ้วครับ วันนี้เราอยู่ที่สกายวอล์กหน้าเมืองจังหวัดกาญจนบุรีทุกคน วันนี้ก็เป็นประเพณีการแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานครับครั้งที่หนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีครับทุกคนก็มีหลากหลายทีมมาจากต่างจังหวัดหลายจังหวัดมากครับทุกคนมารวมมาที่นี่นะครับ วันนี้การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราไปชมการแข่งขันกันครับ
ศึกเรือยาวชิงจ้าวสายน้ำจำพายจำศึกแห่งศักดิ์ศรีสู้สุดใจในประเพณี สายวารีเชื่อมโยงพี่น้องเรืออีสานเรือนานบ้านเหนือชื่อเสียงเรือไม่เคยเป็นรองเรือภาคกลางแม่ตะเคียนทองอยากประลองเรือใต้ตาปี
ตอนนี้ทุกคนผมก็อยู่ จุดสวยมากครับ จุดชมตรงข้ามนี่จะเป็นสกายวอล์คครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดออกตัวทุกคน แล้วก็ตอนนี้ผมยืนอยู่บนแพครับไทยเสรีนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าแพเทคใช่ไหมพี่ภาษาวัยรุ่นนะ
ใช่ครับ ใช่แต่สนุกสนาน
ก็ แพสนุกสนานเดี๋ยวผมให้พี่ฝากแพเสรีหนะครับ บริการอะไรบ้างครับ
ก็คือจัดทัวร์จัดแบบ หมู่คณะ แล้วก็มีอาหารกัน
ครับ
แล้วก็ล่องแบบ มีแพแพเปียกด้วยได้เล่นน้ำ
ครับ มีแพเปียกให้เล่นน้ำด้วย
ใช่
ก็ เปิดทุกวันไหมครับพี่
คือทุกวัน ก็เสาร์อาทิตย์จะเยอะหน่อยต้องต้องจองก่อน
ครับผม เดี๋ยวให้พี่ฝากเบอร์โทรช่องทางการติดต่อหน่อยครับ
ก็คือมา ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดสี่ห้าเจ็ดครับ
ครับ มี Facebook ไหมครับ
ติดต่อ ไม่มีครับ
ไม่มี Facebook นะครับ มีแต่เบอร์โทรนะครับทุกคนใครอยาก ชวนเพื่อน ชวนก๊วนชวนแก๊งครอบครัว
สนุกได้
หมู่คณะ
มีแพ เปียกแพสนามมีทุกอย่าง
โหมีทุกอย่างต้องบอกว่า
แพเล่นในน้ำได้ มีสระน้ำในตัว
มาเที่ยวกาญจนบุรีคุ้มแน่นอนทุกคน คิดอะไรไม่ออกคิดถึงแพไทยเสรี
ใช่ครับ
โอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมการแข่งขันต่อครับ
ขอบคุณครับ
เอาไปเอาไป
เอาไปเอาไป
ให้เฮาแลน
ให้เฮือเฮาแลน
เสาแสแว่นดำจำให้อายแน่ เชียร์ไอเชียร์ไอ
เชียร์ไอเชียร์ไอ
ให้จนน้ำแตก
ให้จนน้ำแตก
ให้หัวเราแหวกพุ่งเข้าเส้นชัย
ศึกเรือยาว ชิงเจ้าสายน้ำ
บ้านแพ้วไม่ได้มีดีแค่มะพร้าวน้ำหอมครับ วันนี้มาพายเรือที่เมืองกาญ
มาพายเรือที่เมืองกาญใช่ไหม ต้องได้แชมป์ใช่ไหมพี่
ต้องได้แชมป์ครับ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ซุ้มของทีมหนุ่มเมืองกาญทุกคนนี่ครับลำนี้เลย แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าบ้านแพ้วเรามีดี เพราะว่า ครึ่งหนึ่งของทีมหนุ่มเมืองกาญเนี่ย เป็นคนบ้านแพ้วมาพาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในการแข่งขันครั้งนี้ครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ศักดิ์
ครับผม
นะครับ
เอ่อตอนนี้เราก็จะได้ทำการลงไปแข่งรอบสี่ทีมนะครับ
ครับ
ถ้าเราชนะขึ้นมาเราจะได้ขึ้นชิงถ้วยพระราชทานครับ
ชิงถ้วยพระราชทานในวันนี้อีก
ใช่ครับ
โอ้โห อันไหนครับมีอันไหนคนบ้านแพ้วบ้างพี่อันไหนคนบ้านแพ้วบ้าง
อันนี้ครับคนบ้านแพ้วนะครับนี่ครับ นี่คนบ้านแพ้วหมดเลยนะครับ
อุ้ยคนบ้านแพ้วหมดเลย
ใช่ครับ
อันนี้ของดีบ้านแพ้วใช่ไหม
ของที่บ้านแพ้วครับ
เออ
แบงค์แบงค์โจ้
เอ้ยคนบ้านแพ้ว
นี่แบงค์ครับ นี่โจ้ครับนั่นเต้ย นั่นหนู นั่นทัศน์ครับ
อันนี้
นั่นนุ
หนูครับ
ก๊อตครับ
อันนี้ทีมคนใช้กำลังใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้แรง
ก็ถ้าดูคลิปนี้จบคุณก็จะรู้ว่าหนุ่มบ้านแพ้วนี่เราจะเข้ารอบต่อไปหรือเปล่า
ใช่ครับ บ้านแพ้วก็มีดีนะครับ
เดี๋ยวติดตามชมกันครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
มาแล้วครับทุกคนรอบตัดเชือกครับหนุ่มเมืองกาญกับหนุ่มกรุงเทพครับ หนุ่มเมืองกาญเสื้อสีแดงครับหนุ่มกรุงเทพเสื้อสีน้ำเงินครับทุกคน ก็ต้องบอกว่าทีมหนุ่มเมืองกาญครับก็ฝีพาย จากอำเภอบ้านแพ้วเหมือนกันครับทุกคน นำขึ้นมาครับตอนนี้ ลุ่มน้ำนี้ครับหนุ่มเมืองกาญได้รับชัยชนะไปครับ ก็ไปพบกันรอบชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานครับทุกคนสำหรับหนุ่มเมืองกาญมาแล้วครับทุกคนรอบตัดเชือกครับ คนสวยเมืองเพชรครับ อยู่ฝั่งน้ำเงินครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้คนบ้านแพ้วด้วยครับอ่าตอนนี้เรา นำอยู่ครับ เข้าเส้นชัยครับคนสวยเมืองเพชร รับชัยชนะไปครับสำหรับลุ่มน้ำนี้ครับทุกคน
เอา
ไฟเอาไฟ
เอาไพเอาไพ
ให้เฮือเฮาลัน
ให้เฮือเฮาแลน
เสาแสแว่นดำจำให้อายแน่ เชียร์อายเชียร์อาย
เชียร์ไอเชียร์ไอ
ให้จนน้ำแตก
ให้จนน้ำแตก
ให้หัวเราแหวกวงเข้าเส้นชัย
ศึกเรือยาว ชิงเจ้าสายน้ำ ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำจำพายจำศึกแห่งศักดิ์ศรีสู้สุดใจในประเพณี สายวารีเชื่อมโยงพี่น้องเรืออีสานเรือนานบ้านเหนือชื่อเสียงเรือไม่เคยเป็นรองเรือภาคกลางแม่ตะเคียนทองอยากประลองเรือใต้ตาปี
ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์วัยรุ่นบ้านแพ้ว Channel ด้วยครับ อี พี หน้าวัยรุ่นบ้านแพ้วเราจะไปทำอะไรสนุกที่ไหน ติดตามไปที่ Facebook วัยรุ่นบ้านแพ้ว YouTube วัยรุ่นบ้านแพ้ว และ TikTok วัยรุ่นบ้านแพ้วนะครับ วันนี้ผมก๊อตวัยรุ่นบ้านแพ้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ